สวัสดีครับวันนี้พบกับพ่อบ้านไบเกอร์นะครับจากคลิปที่แล้วเป็นการเทพื้น ช่วงสุดท้ายนะครับวันนี้ผมก็จะมาเริ่ม เตรียมเหล็กนะครับเพื่อที่จะต่อหลังคาโรงรถออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะบัง ฝนบังแดดบริเวณตรงที่มีผ้าใบปิดเนี่ยผมมีรถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับเราค่อนข้างจะ แดดส่องก็จำเป็นจะต้องต่อแขนออกมาเพื่อที่จะมุงหลังคาเพิ่มนะครับก็จะต่อ ด้วยตัวเองจะทำด้วยตัวเองวันนี้ก็จะมา เตรียม ถอดตัวผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าเชิงชายหรือเปล่านะครับเขา ตรงนี้เป็นแผ่นยิปซัมแผ่น เขาเรียกว่าอะไรขนาดใหญ่เลยหน้าประมาณสักหน้า8นิ้วได้ผมก็มาถอดเตรียม ไว้ก่อนเพื่อที่จะ ทำการเชื่อมเหล็กนะครับ ซึ่งก็คลิปนี้ก็จะมาดูวิธีการ ทาสีเหล็กด้วยก็ประมาณนี้นะครับซึ่งมันความยาวทั้งหมดนี่โดยรวมประมาณสัก6เมตรกว่าๆนิดๆ6เมตร โดยประมาณนะครับ6เมตรโดยประมาณก็จะมี2แผ่นนี้3เมตรผมก็จำเป็นจะต้องถอดออกเพื่อที่จะ ผมจะไม่ตั้งเสาเพิ่มนะครับก็คือจะทำเป็น แขนยื่นออกมา ซึ่งเหล็กเนี่ยผมซื้อมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาทำนะครับเนื่องจากต้องทำงานด้วย ก็ประมาณนี้ครับเอามาไว้ข้างบ้านซึ่ง ก็ที่จะทำ หลังคาก็ประมาณนี้ครับมันไม่มีที่ไว้ก็เอามาเอาแผ่นเมื่อตะกี้เนี่ยมาคุมไว้แล้วโดนฝนก็จะขึ้นสนิมซึ่งวันนี้ผมจะทาสีไว้ก่อนนะครับเป็นสี กันสนิมนะครับ ซึ่งก็จะต้องมาทำความสะอาดไอ้ตัวพื้นผิวของเหล็กที่มันมีคราบน้ำมันเพื่อเตรียมทาสีนะก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันมีสนิมขึ้น ประมาณนี้ ก็จะต้องทำความสะอาดก่อนผมก็จะใช้ตัวทินเนอร์เนี่ยครับ เพื่อที่จะมาทำความสะอาดตัวคราบน้ำมันที่เหล็กนี่แหละ ตรงนี้สนิมเนี่ยมันเป็นสนิมน้ำฝนที่ทำปฏิกิริยากับเหล็กเฉยๆนะครับยังไม่กินเนื้อซึ่งกินเนื้อเหล็กเนี่ยก็จะมีเล็กๆน้อยๆก็จะใช้กระดาษทรายนะครับขัดออก หลังจากนั้นผมก็มาเริ่มทำความสะอาดนะครับก็ ตรงนี้ก็เหล็กประมาณ3ท่อนเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรก็ประมาณนี้ครับถูไปเรื่อยๆครับทำความสะอาดไป ซึ่งก็ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน กลมๆเงยๆประมาณนี้ฮะ ก็ ทำไปครับตรงนี้ เช็ดทั้งให้ครบ4ด้านนะครับทั้ง3ท่อน ซึ่ง จริงๆผมแนะนำให้ใส่ถุงมือที่เป็นพลาสติกดีกว่าจะดีกว่านะครับพอดีผมใส่ถุงมือ ที่เป็นถุงมือผ้านะครับแล้วโดนทินเนอร์รู้สึกมันกัดค่อนข้างจะ แสบเลยทีเดียวทินเนอร์จะโดนมือซึ่งไม่แน่ใจว่าที่มือผมน่าจะมีเป็น เขาเรียกอะไรมีเป็นสะเก็ดบาดแผลหรืออะไรยังไงมันก็ค่อนข้างจะแสบอยู่พอสมควรซึ่งแนะนำเป็นถุงมือยางดีกว่านะครับซึ่งในภาพเนี่ยผมก็จะใช้ถุงมือยาง แบบเป็นถุงมือที่ใช้ทำอาหารนะครับมาสวมแล้วก็ใช้ถุงมือผ้าครอบอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับเมื่อตะกี้ก็เป็นการถู ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับซึ่งก็ประมาณนี้เมื่อทำความสะอาดพื้นผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียม ที่จะทาสีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็ จะดู ผิวของเหล็ก สะอาดขึ้นนะครับ รองรับ การทาสี ของเราได้เรียบร้อยแล้ว โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการผสมสีนะครับ จริงๆก็ไม่ผสมสีครับผมแค่ก็เอาทินเนอร์อีกเช่นเดิมครับทินเนอร์เนี่ยจะเป็นตัว ลดความข้น ของเจ้าสีที่เราจะทานี่แหละ ผมใช้สีตัวนี้มาโซ่ มาโชอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับซึ่งผมซื้อมาไว้ สักระยะแล้วเพราะว่าผมจะเอาไว้มาทาตัวโครงเหล็กที่ เป็นโครงเหล็ก ของเจ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ทีนี้ก็คือจะใช้ถือโอกาสได้ใช้เพราะว่า โครงโซลาร์เซลล์เนี่ยทำเสร็จไปแล้วแต่ไม่ได้ทาสีใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์แทน อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็ใช้ไอ้ด้ามลูกกลิ้งนี่แหละเป็นตัวคน แต่ก็รู้สึกว่ามันเกะกะก็เลยเอาเป็นใช้ไม้คนแทน เราต้องคนให้สีมันแตกที่เป็นก้อนๆด้านใต้เนี่ยจับตัวกันอยู่ให้มัน แตกตัวสักนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็หาภาชนะเราจะไม่ใช้ทั้งหมดทีเดียวนะครับ ก็จะผสมด้วยทินเนอร์สักเล็กน้อยเพื่อให้ลดความข้นของไอ้เจ้าตัวสีเอง ลักษณะก็จะประมาณนี้เมื่อผสมได้เรียบร้อยผสมไม่ต้องมากนะครับทินเนอร์ หลังจากนั้นก็ทำการทา ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งไปบนพื้นผิวของเหล็กให้ครบทุกด้านนะครับ เมื่อเรา เอาลูกกลิ้ง ชุบลงไปในสีแล้วเนี่ยก็เป็นการฝากสีไปก่อนนะครับฝากสีไป เดี๋ยวมันจะหยดเพราะสีติดลูกกลิ้งครั้งแรกที่เราชุบมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะเราก็ต้องเขาเรียกฝากสีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็ ทาไปในบนพื้นผิวเหล็ก ให้เป็นบริเวณกว้างไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ค่อยๆกลิ้งกลับมาเอาสีที่เหลือกลับไปบริเวณพื้นผิว step ต่อไปที่เราจะทานะครับก็ประมาณนี้ ผมก็ จริงๆจะทา2รอบนะครับแต่พอดีช่วงบ่ายเนี่ยทาเสร็จไปรอบเดียวแล้วก็ฝนก็ตกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทาเพิ่มอีก ประมาณนี้ครับหลังจากที่ ทาครบทั้ง4ด้านก็อาจจะต้องปล่อยให้แห้ง ประมาณนี้ฮะผมก็ใช้ลูกกลิ้งถูไป หลังจากนั้นก็ปล่อยไว้สักครู่แล้วก็พลิก ให้ครบทั้ง4ด้านนะครับ ก้มๆเงยๆก็ปวดหลังเอาเรื่องนะครับตรงนี้ อาจจะไม่รู้มีวิธีไหนมาแก้ไข อาจจะต้องทำเป็นฐานรองเหล็กขึ้นมาอะไรประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับซึ่งผมก็จะ ก้มๆเงยๆอยู่อย่างเงี้ยทั้งช่วงบ่ายเลย ค่อนข้างร้อนด้วย เนื่องจาก ประมาณนี้ฮะก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบอยู่ที่บ้านเราทำไปเองฮะ ก็นั่งรอมีนั่งรอด้วยครับ บริเวณทีนี้เป็นเหล็กตัว C ที่ผมใช้เนี่ย มันจะมีด้านในด้วยซึ่งด้านในก็จะต้องทาด้วยนะครับด้านในที่เป็นตัว C เนี่ย ก็ทาทุกร่องนะครับมันจะมีร่องที่อยู่ด้านข้างร่องพื้น อะไรเงี้ยก็พลิกแล้วก็ทาให้เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับที่ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีก็จะได้ประมาณนี้เป็นสีกาวาไนท์นะครับ บริเวณปลายเนี่ยให้เน้นนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันจะมีด้านในด้วยนะครับเดี๋ยวน้ำเข้าไปเดี๋ยวขึ้นสนิมโอเคเรียบร้อยครับ
สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการเชื่อมเหล็กบริเวณหลังคาตรงนี้นะครับ พร้อมกับติดกระเบื้องก็คิดว่าน่าจะจบเอาให้จบเลยทีเดียวบริเวณตรงนี้นะครับ คลิปหน้านะครับยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe Like and Share และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่กับ เรื่องราวงาน DIY ที่จะทำขึ้นใช้ภายในครอบครัวและก็พาเที่ยว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ